บ่หนาวว่าซั่น ลูกขี้ฮ้อน
อ้าว ครับ จับดีได้จะได้โต <laughs> โอ้ย เดี๋ยวจับบ่มั่นใจปานใดเลย
มันสินั่นแล้ว มันสิสะบั้น
โอ้ย โอ้ย คนเราได้น้ำเข้าหูลูกสาวเจ้าเด้
บ่เข้าดอก ว่านี่นุอะไร
มันหนาวเลยฮะ
พอแล้ว
มันสิหนาวว่าขนนี่ มันสิหนาวว่าขน
หนาวแหละ มันสิสะบั้นเลย มันสิสะบั้นเลย เบิ่งหา เบิ่ง เบิ่งนะ มันเย็นมัน
น้ำเย็น น้ำฝน
ฝนสิเป็นหยัง เอาล่ะ ไป รอ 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 จึ๊กจัก
เฮาบ่เอา เฮาน้ำอุ่น เฮาบ่ต้มน้ำต้มนี้
ตกเลยข่อย
มา
ตาย
มา นี่
วิถีชีวิตเขาเจ้า แบบนี้
อย่าเอานั่นหันมาเด้อ
วิถีชีวิตเพิ่นแบบนี้ พี่น้องเอ้ย เลี้ยงลูกแบบนี้
เลี้ยงแบบง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่าย
อ๋อ ขนาดอาบน้ำเนี่ย โอ้
ตามมีตามเกิด
ถ้าเบิ่งโลด คอมเมนต์
ว่า
เอา เขาก็สิคอมเมนต์ต่างๆ หน้าและ FC เนาะ
วิถีชีวิตเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย เลี้ยงลูกบ่คือกันเนาะ
อ่ะ ยะ ยะ ยะ
เอาไปตากบ่ เหี่ยวเต็มแล้วบ่ เพิดนะบ่
คือเด้อกิน เอาหอมแล้ว หอมแล้ว หอมแล้วหน่อย อ่ะ เอา
เอาใส่ทรงใส่เสื้อให้ลูก เอาผ้าตุ้มเอาไว้เนี่ย มันเย็น มันอันนั้นน่ะ
มันสิเย็นบ่
มันหนาวแหละ มันสั่นบึบๆ
มันสิเย็นบ่แล้ว
เฮาหนาว เพิ่นโตมานี่ มือขวักออก ขวักออก ขวัก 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 เราเห็น กลางคืนนี่ไปจับเบิ่งหัวมันซ้ำอาบน้ำ
เหื่อบ่
เหื่อขนาด
อ๋อ
เปียกได้ยังไง
ไปใส่เสื้อบัดนี้พอก็ดี
กดจริงๆ เลย
เปียกได้ยังไงทำไมด้วย
เอาเสื้อตัวใหม่
ไว้ลูกเลย
ห่าน ทิ้งไว้ห่านซะบ่
เนี่ย
มาเจ้าไว้ ที่เขายก
ลืม
เขาก็นอนใกล้
ตี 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 เออ อะไรซื้อเนื้อนั่นไงฮะ
อันนี้คือมันเก็บนะ
เป็นหลอยหันมีแต่เฮาแล้ว โอ้
โอ้โธ่ ของไผนี่ของเอื้อยหรือของน้อง
จัก
อยู่นำกันบ่
เขาเอื้อยจักอยู่นำกันหมด
อ๋อ
กันมั้ง
หยกมาให้หา
แล้ว
กายเอ้ย
ชงเสื้อผ้าเอื้อยกับน้องเพิ่น
จันครับ
อันมาฟังทีรถสลึง
นาว
ขอโทษ
อันนั้น ไม่ใช่บ้าล่ะไอ้เจ้าเหือนั่น
พอว่าลูกบ่หนาวว่าซั่น ลูกขี้ฮ้อน
อ้าว รับ จับดีได้จะได้โตโอ้ย เดี๋ยวจับก็มั่นใจปานไหนเลย
และอยากโดน
อย่าลูกตกอีก
เลย
ใส่อันนั้นเสื้อผ้าขาดนะมาเช็ดก่อนน้ำนี่นะ
อันนี้ฮะนี่
เสื้อผ้าบ่ได้ใส่นะ ให้มันแห้งนี่จะน่าแบบ
เสือขาพอหรือว่าเสือจะใส่
ลูกเมียมานั่งอยู่นี่
เออเสือใส่
ใช่คนตกเมื่อคืนนี้
ยาย
นึกว่าผ้าขี้ริ้วบ่แม่นบ่
ปล่อยก็ว่า
เอาแพรเฮาเองอยู่แล้ว
น่า
โอ้ยอันตราย
บัดเสือหอยบ่กล้าบ่ อาบน้ำให้ลูก ปอดเข่าอาบน้ำ ข้าวเช้าบ่หรือข้าวเที่ยง
ว่าสมองเดินไหนเด้อ
แม่เห็น หัวพะลุงนะลูก
ข้าวเที่ยงเลย
สมองเดินไหนเด้อ
สมอง
เอาเหอะมึงเหรอ
มา
แต่วันนี้ยายจะกัดไหน อ้าวว่าไงลงไงเนี่ย
จักว่ายังนางบนเพลง
พอลุงเลย
ไอ้เกิ่งน้ำจามแพ็กในใจจักมือ
กินจังมื้อกาว่า
สองสามมื้อ
สองสามมื้อ
บ่ว่ามื้อละแพ็คโลดอะไรก็ดี
บ่ว้าวสองสามมื้อ สองกับสามห้า
แม่นอะไรบ่น้ำกินน้ำใส่จะอยู่หันนะ
ไม่ใช่
บ่อนไปอาบนะ
แม่น
โอ้
เขาบ่ให้อันขวดสร้างบ่
พัดอยู่น้ำใสก็อยู่หันน้ำสั่งครับพูด ทั้งนั้น
ยามแล้งได้สะพากันใส่ในใส่
ยามแรงนี่
มีบ่อนใส่ในไสยามแล้ง
โดยยำยึงยำยึงกันยำยึงก็ได้เองมามา จบ
เพราะว่าน้ำก๊อกก็บ่มีหั้นนะน้ำบาดาลบ่มีแล้วน้ำแล้งยามแล้งพากันไปใส่ในไส
มันก็ไม่ประโหดเนี่ยอัดเออ อ่า
เออ ใครแน่บาดมันก็สิอุ่นแน่ละบาด ของใดนี่ที่ FC เพิ่นก็ตกใจกันแล้วเพิ่นบ่เคย
เห็น
อาบน้ำบ่เคยเห็นอาบน้ำให้ลูกแบบนี้
อาบน้ำเย็นโลด ปกติแบบว่าเด็กน้อยจะมีสิอาบน้ำอุ่นให้เด้
ย้านเด็กน้อยบ่สบายหั่นดอก
มันสิตกใจเด้
ให้มันเป็นหวัดเป็นไอ <coughs> เงินค่าเสานี่ให้เจ้าเอาไปให้เขาเด้อ
โดย
เดี๋ยวเจ้าให้เจ้าให้เจ้าไปให้เขา
แล้วยามแรกนี่เจ้าไปอาบน้ำนี่ใช่ซะ
ยามแลงน้ำห้วย
น้ำห้วย
โดย
นี่มันบกแม่นบ่น้ำห้วยต่างหากบ่
บก ไล่มาแต่อัน
น้ำห้วยนี่ใกล้กว่านี้อีกบ่
ไกล
โอ
ห้วยละยาง
้
ห้วยลาดยางเขาเอิ้น
ห้วยลาดยาง
จอย
น้ำกินได้สบาย
น้ำกินก็ไปตักเอาน้ำแม่บิผู้อยู่ทางบอนเขาว่า อันคนต่างประเทศเฮือนต่างประเทศนะ
โอ้ไปตักอยู่พู
โดย
โอ้บ่ไกลๆนึงเนาะ จากหลักประมาณ3-4 ลักผู้บ่จัก
บ่ฮอด
3 ลักบ่
สองหลัก สามหลักนั่นแหละ
3 ลัก
ประมาณ3นี่แหละเอาไปนี่ แม่น
ไปหาอาบน้ำกิน
มันมีน้ำสร้างบ่อยู่หั่นบ่
มีน้ำสร้าง
ลำบากเนาะจนบ่มีน้ำ
อ้าวอันนี้ต่อ
ก็มีน้ำฝนก็ลองน้ำฝนนั่นแหละ
อ้าว
ยามฝนนี่สิไคแน่เนาะเฮามีน้ำฝน อ้อ
อยากกินนม
กลับ กินนมแม่แน่กินนมนั่นแน่ใครแน่
อืม
อัดดักฮะจอนันเทิน
มันอยากกินนมกินข้าวอะไรก็กินนม
ขัดดัก
บ้านนี้ก็มีแต่นอนนะบ้านเด็กน้อย
ไม่ได้ไปใช้น
อืม
<laughs> กินข้าวกินนมอาบน้ำแล้วบ่มีหยังเลย
อนเลย
รับได้บาดนี้
หลับซื้อ
อิ่มเลยเด้ ตามภาษาเด็กน้อย
Bị là oi không? Là oi không?
จอยจอ จอดื้อจอดื้อ เอาก็ไปจอดื้อจอดื้ออีตาแบกอะไรทองยางไป
เสียบโคมบ่นะ
โดย
โอ้
ฉากแบบ
นี่เลยคุณ สาบแบตอยู่นี่ มีอยู่บ่ไฟนะมันบ่ได้แดด
นี่
มีบ่
นี่ก็บ่หลาย
อืม
เมื่อคืนนี้ก็ดับตอน3 โมง
ฮอด3 โมงแล้วดับ
ดับ
ของมันนั่น
ไฟ ไฟ
มื้อวาน
มัน
บ่ติด
ฝ
บ่มีแดด
บ่มีแดด
นตกที่มื้อวานเนาะมันครึ้ม
ฝน คือมันบ่มีแดดเฮาก็สิ
เอาในปีชานี่
มันก็สิบ่แจ้ง ถ้าแดดหลายมันก็สิแจ้งไฟ
โดย
เรื่องดินนี่สิไปถามมันบ่
ไปเหรอ ทางเบิ่งเอามาแต่พุ่นแล้ว
ไปคือเราอยู่เที่ยง
ไกลบ่
ก็บ่ได้ใกล้หลักป่า
ลัดป่า
ย่างไปนี่บ่
โดย หันขี่รถจักรหัน
สองหนทาง
ฮอด ฮอดเที่ยงเรา
โอ้ขี่รถจักรก็ฮอด
โดย
ย่างไปก็ฮอดเนาะ
ฮอด
อืม
มีแต่ย่างไปบ่มีรถจักร <laughs>
ດຽວອອກກຳລັງກາຍ ແຕ່ວ່າເຈົ້າບໍ່ໄດ້ມີເບີລາວບໍ່?
ບໍ່.
ຖ້າໄປນີ້ເຈີລາວຕະຫຼອດບໍ່? ລາວຢູ່ຖຽງຕະຫຼອດຫຼືວ່າ?
ໂດຍ ລາວເຈັບ.
ເວລາໄປຢ້ານບໍ່ພໍ້ເພິ່ນເດ້.
ຄັນມີເບີຢ້ານວ່າເຮົາໂທໄປໃຫ້ລາວມາ ລາວກໍຊິມາໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ໄດ້.
ອໍ ໄປຫັ້ນມານີ້ລາວຂີ່ລົດຈັກເອງລາວ.
ລາວຍ່າງເອົາ.
ຍ່າງຄືກັນອີກ.
ໂດຍ.
ຈະເຮົາຍ່າງໄປຫາລາວ ກໍຈະເຮົາຍ່າງມາຫາ ເຮົາຍ່າງໄປຫາລາວ.
ບໍ່ແລ້ວກໍຢາກຮູ້ແຫຼະເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນມາວັດມາແທກໄດ້ຊະ.
ຊັ້ນກໍຕ້ອງໃຫ້ລາວຂຶ້ນມາຫາ.
ບໍ່ຕິ ບໍ່ສະເລ່ຍ.
ເຮົາຊິໄດ້ ລາວຊິໄດ້ບອກເດ້ວ່າຈະຫັນມາຫັນມາຫັນບັດນີ້ເດ້. ເຮົາກໍຊິໄດ້ຮູ້ເນາະ.
ແມ່ນ ດິນຕິດກັນ ເທື່ອເຮົາກໍລ່ວງໄປພຸ້ນ ພຸ້ນກໍລ່ວງມາພີ້ ມັນບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະ ຄືເຂົາມາແທກນີ້ກໍຕ້ອງເອົາເຈົ້າຂອງດິນສອງຝ່າຍແລ້ວມາເບິ່ງນຳກັນ.
ໂດຍ.
ຢ້ານທາງນີ້ລຸອອກໄປທາງນັ້ນ ນັ້ນນະ ຕ້ອງເບິ່ງນຳກັນເດ້. ກະພໍດີແຫຼະ ເຮົາອອກມາແຕ່ພຸ້ນຈັ່ງໄປ ແລ້ວກະເຈົ້າກໍເອົາເງິນໄປໃຫ້ເຂົາເລີຍ <coughs> ເງິນໄປໃຫ້ຄ່າເຊົ່າເລີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າລົດໃຫຍ່ໄປບໍ່ຮອດເນາະ.
ໂດຍ.
ໄປບໍ່ໄດ້
ໄປບໍ່ໄດ້.
ມີແຕ່ຍ່າງເອົາ.
ຍ່າງເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາໄປບໍ່ດີລາວຊິໄດ້ສຸກ.
ມັນຈະໄປທາງຕົວນັ້ນກໍຢ້ານຄາອີກ.
ມີຫຼາຍທາງບໍ່ດຽວນີ້?
ມີ.
ໂອ້ ທາງໃນຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ບ່ອນມີຕູບນະ.
ໂດຍ. ຢ້ານມັນຄາອີກ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ເປັນຕາໄປດອກ.
ມັນມີຂີ້ຕອກຂີ້ຕົມ <coughs> ຍາມນີ້ ມັນບໍ່ຄືແຕ່ຍາມແລງ.
ລົດຈັກມັນບໍ່ໄຫວ ລົດໃຫຍ່ນີ້ຄາເລີຍຍອມແລ້ວ. ປວກແລ້ວນີ້ ປວກດຳຂຶ້ນເຮືອນແລ້ວບາດນີ້.
ໂດຍ.
ເອົາໂຊນະ ຂີດຢູ່ບໍ່?
ຂີດຢູ່ ມື້ຄືນນີ້ກໍຂີດ.
ຂີດຮອດເບິດແລ້ວບໍ່?
ຍັງ ສອງ ຍັງອັນໜຶ່ງ.
ຝົນຕົກແລ້ວມັນຢູ່ບໍ່ໄດ້ ປວກອັນນີ້ກໍດີ.
ຂຶ້ນມາແລ້ວວະ.
ຢາກນີ້
ຍັງໄຄແນ່ກວ່າມື້ວານນີ້ໄດ໋ ມື້ວານນີ້ມີແຕ່ໝົດ ເຕັມຢູ່. ກິນຂະໜົມແລ້ວຖິ້ມລົງເດີນາງບຸນເພັງ ຈະໄດ້ໝົດຂຶ້ນມາ.
ກິນເບິດແລ້ວບໍ່ໄກ່ນະ?
ຍັງ.
ຍັງເບິດນະບໍ່?
ຍັງໂຕໜຶ່ງ.
ອໍ.
ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງມື້ນີ້?
ໄກ່.
ກິນໝາກແຕງ.
ມື້ເຊົ້ານີ້
ຜົວກິນໄກ່
ໂຕໜຶ່ງນັ້ນໄດ້ຄືວ່າງ່ອຍຢູ່ ສາມສີ່ໂຕ.
ໄດ້ຍ່າງອັນນີ້.
ໂອ້ຍ ໂຕໄດ້ຍ່າງບໍ່?
ໂດຍ.
ໄດ້ວ່າງ່ອຍຫາແມ່ນເບິດນະ. ໂອ້ ຫວານປາກອີກແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ເອີ ມັນຄືຊິອອກລູກໄວແທ້ ຊັ້ນດອກ ງ່ອຍຢູ່ຫາສາມໂຕສີ່ໂຕພຸ້ນ.
ອ້າວ ກໍຊິເອົາເງິນໃຫ້ທາງເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເອົາໄວ້ໃຫ້ເຂົາຊະ ບາງທີເຂົາເຂົ້າມານີ້ເດ້ ເວົ້າບໍ່ໄດ້ເດ້ ເຮົາກໍດີ ບາງທີບັດເຂົາເຂົ້າໄປໃນເມືອງບັດອອກມາຊ້າ ຫຼືບາງທີບັດ
ຊ້າເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ອອກມາຊ້ຳແນວນີ້ຫັ້ນນະ ຈັ່ງນັ້ນກໍບັດຊິລໍ ເຫຼືອອີກລ້ານໜຶ່ງເນາະ.
ໂດຍ.
ລ້ານໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ລ້ານກີບເດີ ບໍ່ແມ່ນລ້ານບາດນະ. ໂອ້ ເງິນລ້ານບາດມັນເປັນແນວໃດເນາະ? ໃຫ້ມັນເກີດ
ຂອບໃຈ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ.
ຈັບອັນນີ້ເດີ.
ນອນຫຼັບໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນໄດ້ເງິນແສນ ແບນໃຫ້ເກມນີ້ໂທດ ໂທດຢ່າໃຫ້ໄປມານ ພານໃຫ້
ໂດຍ
ຢຽບເດີ ແມ່ໃຫຍ່ໃຈດີເອີຍ.
ໂດຍ ພໍ່ໃຫຍ່ໃຈດີອັນນີ້
ພໍ່ໃຫຍ່ໃຈດີເອີຍ
ຄົນລາວເຮົາເນາະ ຢູ່ອາເມລິກາ ອ້າຍສິນ ເພິ່ນຊື່ສິນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພິ່ນຢູ່ອາເມລິກາ ທີ່ວ່າຝາກເງິນມາສົມທົບເຮັດເຮືອນ ແລ້ວກໍຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳຫັ້ນແຫຼະ ເຂົ້າຂອງເຄື່ອງໃຊ້ທີ່ເອົາມາໃຫ້ຊຸດກ່ອນນີ້ກໍແມ່ນເນາະ ແຕ່ນີ້ກໍຄືເງິນທີ່ວ່າສົມທົບຊື້ເສົາ ຊິເຮັດເຮືອນເຮັດບ້ານເນາະ ແຕ່ຕອນນີ້ກໍຄືໄດ້ມາແລ້ວ ເສົາກໍໄດ້ຄົບແລ້ວ
ເຫຼືອແຕ່ດິນບາດ
ລໍແຕ່ມື້ຊິປຸກຊິຕັ້ງ ແລ້ວກະບ່ອນຢູ່ຄືດິນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. <coughs> ມັນຍັງຢາກມີ ຢ້ານມີບັນຫາດິນກໍດີ ຢ້ານມີບັນຫາພາຍພາກໜ້າ ແຕ່ທາງເຈົ້າຂອງດິນເພິ່ນກໍ ຄັນວ່າຊິປຸກກໍປຸກໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ເຮົາກໍຢ້ານມີບັນຫາຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າມັນແບບເຮົາອາໄສຢູ່ນຳເພິ່ນຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ມັນບໍ່ໄດ້ຂອງທີ່ເຮົາອາໄສໝູ່ຫັ້ນນະ.
ມັນບໍ່ຄືຂອງເຈົ້າຂອງ.
<coughs> ບໍ່ຄືຂອງເຈົ້າຂອງ ອີ່ຫຍັງກໍຕາມແຕ່ ຕາມນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍບໍ່ມີຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍດີ ຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນເນາະ ແລ້ວກໍ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນທີ່ຄອຍຕິດຕາມ ແລ້ວກໍໃຫ້ກຳລັງໃຈ ຫຼືວ່າໃຫ້ການຊ່ວຍເຫຼືອທາງຄອບຄົວອ້າຍບຸນເກິ່ງ ແລ້ວກໍນາງລອຍເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ. ສ່ວນວ່າຂໍ້ມູນການຕິດຕໍ່ຊ່ວຍເຫຼືອເພີ່ມເຕີມກໍ <coughs> ຕິດຕໍ່ມາໄດ້ຄືເກົ່າເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ທາງເຟສທາງລາຍເນາະ ທັກມາ ເຮົາກໍຍິນດີທີ່ຈະເປັນສື່ ແລ້ວກໍເປັນ
ສະພານບຸນ
ສະພານບຸນໃຫ້ເນາະ ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຮັກແພງແບ່ງປັນກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຜູ້ໃດທີ່ວ່າພໍມີກຳລັງຊັບເນາະ ບໍ່ນ້ອຍບໍ່ຫຼາຍກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ອີງຕາມກຳລັງໃຜມັນຫັ້ນນະ ຜູ້ລະ 5 ລະ 10 ກໍໄດ້ເນາະ ຊ່ວຍເຫຼືອຄົນທີ່ເພິ່ນຕົກທຸກໄດ້ຍາກຫັ້ນນະ. ຄືທັງສອງຄົນນີ້ເຂົາກໍບໍ່ມີອີ່ຫຍັງອີ່ຫຼີຫັ້ນແຫຼະ ເຮືອນນີ້ກໍວ່າຢູ່ເຮືອນພໍ່ເຮືອນແມ່ ເຮືອນມູນເຮືອນມັງກໍແມ່ນ.
ໂດຍ.
ທຸກທັງຜົວທັງເມຍ ເມຍຜູ້ວ່າຊິມາເພິ່ງພາອາໄສນຳຜົວກໍຄືຢ່າງທີ່ເຫັນນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍມີຢູ່ເຮືອນກໍດີ ຫາກເຮືອນກໍຄືທີ່ເຫັນແຫຼະ ມັນເຊແລ້ວ ຈັກມັນຊິລົງມື້ໃດເຮືອນກໍດີ. ຫາກບໍ່ເຄີຍຂຶ້ນໄປນອນເຮືອນຫຼັງນັ້ນແມ່ນບໍ່?
ບໍ່.
ບໍ່ໄດ້ດອກເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າເຮືອນຫຼັງນັ້ນມັນບໍ່ແມ່ນເຮືອນນັ້ນ
ບໍ່ແມ່ນເຮືອນມູນ
ເຮືອນມູນຫັ້ນນະ.
ເອີ ບໍ່ແມ່ນເຮືອນມູນເລີຍ ຄືນອນບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ເພາະນາງນີ້ເພິ່ນເປັນໄພ້ເດ້ບາດນີ້ ເປັນໄພ້ໄດ້ມີແບບວ່າ ເປັນນັ້ນ ເຂົາຮຽກວ່າເປັນນ້ອງໄພ້ ເປັນຫຼານໄພ້ແບບນີ້ເນາະ.
ເປັນນ້ອງໄພ້
ເປັນນ້ອງໄພ້ເນາະ.
ເປັນລູກໄພ້ກໍໄດ້.
ເປັນລູກໄພ້ ເປັນນ້ອງໄພ້. ຊິຂຶ້ນໄປຢູ່ນີ້ບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ. ມັນບໍ່ຈຳເຂົ້າພີໃຫ້ຂຶ້ນຢູ່ໄດ້.
ໂອ້ <coughs> ໂດຍ ຂໍອະນຸຍາດຖາມ ຄືເຮືອນຫຼັງນີ້ກໍແບບມີຜີຕ່າງຫາກອີກບໍ່?
ມີ.
ຄົນລະເຈົ້າກັນເລີຍແມ່ນບໍ່?
ຄົນລະເຈົ້າ.
ໂອ້ ຄົນລະຜີກັນອີກເນາະ.
ຄົນລະຜີ. ຜີຫາຜີອັນດຽວກັນ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍແບ່ງແປງປັນ.
ມີແນວນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮົານຶກວ່າແບບຖືບ່ອນດຽວກັນນີ້ ບໍ່ແມ່ນເນາະ.
ບໍ່.
ທາງນັ້ນກໍຖືຂອງເພິ່ນ.
ໂດຍ. ທາງນີ້ກໍຖືຂອງ
ທາງນີ້.
ທາງນີ້. ຜີຫາຜີອັນດຽວກັນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແບ່ງປັນ ລົງເຮືອນກັນ ແລ້ວກໍຖືຜີ ອັນນັ້ນ ເຈົ້າລົງໄປ ແລ້ວເຈົ້າກໍຖືຜີ.
ໂອ້ ລັບ
ເຂົາກໍແບ່ງໃຫ້.
<coughs> ແບ່ງຫຍັງ ແບ່ງຜີນະບໍ່ໃຫ້
ແບ່ງຜີ ບໍ່ແມ່ນແບ່ງເງິນ ບໍ່ແມ່ນ.
ກໍຮຽກວ່າແບ່ງເງິນໃຫ້.
ໂອ້
ແບ່ງ
ສ້າງເປັນແນວນີ້ກໍມີ.
ເພິ່ງເຄີຍໄດ້ຍິນໄດ້ນີ້ວ່າແບ່ງໃຫ້.
ແບ່ງໃຫ້ມາແບບມາເບິ່ງມາແຍງມາຮັກສົມຮັກສາທາງນີ້ແດ່ເດີ ແບບນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ປະມານນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາງ່າຍໆຊະ ຂອງຮັກສາໃນເຮືອນ.
ຂອງຮັກສາໃນເຮືອນ ຄຸນພໍ່ ຄຸນປູ່ຄຸນຍ່າ.
ໂດຍ.
ແຕ່ພໍ່ຖືຕະກີ້ ເຂົາຖື ຄືເຂົາເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ຄຸນພໍ່ ຄຸນແມ່ ຄຸນຍ່າເຂົາຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ ບັນພະບຸລຸດ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ລະຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄັນຕະກີ້ນີ້ <coughs> ທາງນີ້ຫັ້ນບໍ່ໄດ້ເຄີຍເຮັດບຸນໃດ.
ບຸນຫຍັງ?
ເຮັດບຸນເຂົາອັນເມຍຍາຄູຫັ້ນບໍ່ເຄີຍເຮັດບຸນໃດຕະກີ້ ໃນເຮືອນຫຼັງນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ມີແຕ່ເຂົາເຮັດລະປຶບ.
ອີຫຍັງຄືລະປຶບ?
ກໍຄືຮີດຂອງເຂົາເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ຮີດຂອງເຂົາເຈົ້າ ລະປຶບ.
ມີຫຍັງແດ່ເຮັດລະປຶບນີ້?
ໂອ້ຍ ຫຼາຍ.
ບໍ່?
ສາແຕ່ຂ້ອຍເຫັນຫັ້ນຫຼາຍ.
ກໍຂ້າເປັດ ຂ້າໄກ່ ຂ້າງົວ ຂ້າຄວາຍຄືກັນບໍ່?
ຂ້າເປັດ ຂ້າໄກ່ ຂ້າງົວ ຂ້າຄວາຍ ຂ້າໝູ.
ເຮັດຄືກັນ.
ໂດຍ.
ຕ່າງແຕ່ບໍ່ມີຍາຄູເທົ່ານັ້ນ.
ໂດຍ. ມີແຕ່ໝໍ.
ໝໍນີ້ຄືຊິເປັນຫົວໜ້າຊົນເຜົ່າເນາະ.
ໂດຍ. ໝໍແບບເຂົາອັນອາລືບໃນໜ້າ ແບບເຂົາອັນ ເປັນດອກເຂົາເຮັດ ໄດ້ຍິນພໍ່ເວົ້າຕະກີ້.
ໂດຍ.
ແຕ່ທາງດຽວນີ້ຫັ້ນ ທາງດຽວນີ້ຫັ້ນ ເຂົາລືບລ້າງມາແລ້ວ ເຮັດເອົາບຸນເອົາ.
ອ້າວ ຄືລືບລ້າງໄດ້ອ້າຍເກິ່ງ?
ໄດ້.
ມັນເປັນນຳສະໄໝເດ້.
โอ้
ມັນເປັນຍຸກສະໄໝເດ້.
บ่มีแบบหัวหน้าชนเผ่าแนวนี้บ่มีบ่
ໂດຍ ແບບເປັນຍຸກສະໄໝ.
<coughs> ก็มีแต่เฮ็ดบุญกับพระกับยาคูบาดนี้เนาะ
ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ເສຍ ບໍ່ໄດ້ເປືອງ.
โอ้ อันตัวน่ะเปลืองกว่านี้อีก
ເປືອງ.
อ๋อ เฮ็ดตามสมัยหรือว่า แต่แบบโบราณเพิ่นนี่เปลือง
ໂດຍ ສົມມຸດວ່າເຈົ້າເປັນເຂີຍນີ້ ໄດ້ງົວໂຕໜຶ່ງກໍເອົາງົວ ໄດ້ ຖ້າມັນມີງົວກໍເອົາຄວາຍ.
เปลืองเขยอีก
ໂດຍ.
เป็นเขยนี่ต้องได้มีให้อีก
ໂດຍ.
ปาดโธ่
ເປືອງເຂີຍອີກໄດ໋.
เปลืองแล้วก็สมมุติเฮาเป็นเขยนี่เฮาบ่ต้องมี
ເຈົ້າຕ້ອງມີແນວໃຫ້
เป็นสัตว์แนวมาให้เพิ่นแบบนี้นะ
สัตว์ใหญ่บ่
ໃຫຍ່.
ອະໄລຜູ້ບໍ່ມີໄດ້ສະບາຍນີ້ຊິເຮັດໄດ້
ຜູ້ບໍ່ມີຫັ້ນ ຫ້ວຍ ໄປຫາຂໍນຳເຂີຍຜູ້ອື່ນ ອັນເຂີຍອັນແຫຼະ ສົມມຸດວ່າມັນມີສອງເຂີຍ ເຮົາຊິຂໍເຂົ້ານຳແດ່.
โอ้
ອັນນັ້ນກໍໄດ້.
ก็ได้เนาะ
ໂດຍ.
นึกว่าเขยละโตโลดนี่โห
ບໍ່ແຮງຢູ່ຜູ້ບໍ່ມີນີ້.
ອັນເຈັດແປດເຂີຍກໍເຈັດແປດໂຕ.
ໂອ້
ตายดอกนั่นน่ะ เพิ่นเอามาเลี้ยงบ่
ມາກິນ ຄົນກິນນີ້ແຫຼ້ວ <laughs> ມາລ້ຽງ ຕັ້ງມາກິນ.
เดี๋ยวเอามาเลี้ยง ประเพณีแบบนี้ก็มีพี่น้องเอ้ย แต่ว่าลืบล้างไปแล้วเพิ่นว่า
ດີແລ້ວທີ່ລືບລ້າງໄປ ຊັ້ນມັນນະ
ເລີ່ມ ໂອ້ຍ ຄັນບໍ່ນັ້ນ ປາດໂທ້ ຕາຍແລ້ວຜູ້
ກໍຈະ ເປັນງານເນາະ ຜູ້ເປັນເຂີຍຕາຍ.
แต่เจ้าก็เกิดทันเนาะ
ເກີດທັນ.
ประเพณีตัวนี้เนาะ
ໂດຍ.
ก็เคยเห็นอยู่
ເຄີຍເຫັນ.
อืมอืมอืม
ຕ່າງແຕ່ວ່າລືບລ້າງແຕ່ຂ້ອຍຍັງອາຍຸປະມານວ່າ 8 ປີ 9 ປີ 10 ປີນີ້ແຫຼະ.
โอ้
ລືບລ້າງນີ້ແຕ່ຢູ່ບ້ານເກົ່າ.
ເຕີບແລ້ວເນາະ.
อ๋อๆๆแสดงว่าตั้งแต่ตอนนั้นน่ะแถวนี้ยังเป็นป่าเป็นดงอยู่
ໂດຍ. ໃຜຊິກ້າໄປແຖວນີ້.
แม่น
ໄດ້ຍິນແຕ່ໄດ້ຍິນຂ່າວແຕ່ວ່າປະຕິການ ປະຕິການ.
แม่นแม่น
ອິດສະຫຼະບໍ່
เขาลักเขาซุบอยู่แถวนี้เนาะ
ໂດຍ.
<coughs>
ບໍ່ກ້າໄປຊ້ຳ ຜູ້ນົກຜູ້ດຽວນີ້ ຄັນສົມມຸດວ່າອອກໄຮ່ອອກນານີ້ ຫຼາຍຄົນອອກ ຈັກອອກໄດ້.
โดย
ໄປຜູ້ດຽວບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ກ້າໄປ ມີແຕ່ທະຫານໝົດແລ້ວແຖວນີ້ ຄຸມທະຫານໝົດແຖວນີ້.
โดย อืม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 อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยตามนั่นแหละเนาะจังได๋ก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ต่อไปคือเก่าเด้อ
ໂດຍໂດຍໂດຍ.
ขอให้มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นฮักแพงแบ่งปันเนาะ
ໂດຍ.
สบายดีสบายดี
ສະບາຍດີ.
โดยโดยโดย
ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເດີບ່າວລາວເດີ.
โดย สาธุ
ໝັ້ນຂວັນຍືນ ໃຫ້ຖືກເລກຫົກໂຕໂລດ ມະແລງນີ້ບໍ່ເລກຊິອອກນີ້.
มื้อนี้เลขออกเนาะ
ໂດຍ.
สิลองเสี่ยงมันก็เลขหกโตนี่ ให้สมพรปากไอ้บุญเกิ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ยคันถูกอีหลีก็สิมาแบ่งให้ใช้นำอีดอกเลข
<laughs>
หกโตก็400ล้านแหละเด้เนาะ
ໂດຍ.
สิมาแบ่งให้ใช้นำอีดอกจัก20 30ล้าน
ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
เนาะซ้ำน่ะก็ได้ติ
ໂດຍ.
20 30ล้านเนาะ
ໄດ້ຢູ່
<laughs>
2 ລ້ານກໍໄດ້.
2ล้านก็ได้
ໂດຍ.
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิได้ขอโตวลาพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะสิได้เข้าไปในเมือง หากินข้าวกินน้ำหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ต้นอีหยังเนาะอันนี้บ่เคยเห็น โอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันกันพี่น้องเอ้ยเนาะ สำบายดีสำบายดี